หายใจเข้าวาดแขนขึ้น มือประกบเหนือศีรษะ ตามองตามมือ หายใจออกพับตัวลงทิ้งศีรษะ ขาตึงหรือย่อเข่าก็ได้ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาขนานพื้น flat back หายใจออก ย่อเข่าวางมือ ถอยเท้าไปด้านหลังทีละข้าง สู่ plank หายใจเข้าใน plank หายใจออกโยกตัวไปด้านหน้า ลดอก บีบศอก ศอกฉาก หายใจเข้ายกเฉพาะช่วงอก Baby Cobra หายใจออกตั้งส้นเท้าขึ้น ส่งสะโพกกลับสู่ Downward Facing Dog มือห่างเท่าช่วงไหล่ เท้าห่างเท่าช่วงสะโพก ทุกลมหายใจออกกดอกหาต้นขา ทิ้งศีรษะสบายสบาย ค้างท่าตรงนี้ ห้าลมหายใจค่ะ หายใจเข้าตามองไปด้านหน้าเขย่งปลายเท้า หายใจออกเดินไปด้านหน้าเบาๆนะคะ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นสู่ flat back หายใจออกพับตัวทิ้งศีรษะ ขาตึงหรือย่อเข่า หายใจเข้าพาตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ หลังล่าง กลางบน หัวไหล่คอศีรษะแล้ววาดแขนขึ้นมือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงข้างลำตัว